เหตุการณ์ที่ชายแดนไทยในวันที่ หนึ่ง กันยายน พศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ เมื่อมีรายงานว่ากลุ่มทหารเขมรได้ล้ำเส้นเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างลับๆ โดยมีพฤติกรรมที่ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดว่าต้องการซุ่มเพื่อเข้ามาตัดลวดหนามที่ฝ่ายไทยได้ขึงไว้เป็นแนวป้องกัน การกระทำนี้ถูกตีความว่าไม่ใช่แค่การล้ำแดนธรรมดา แต่เป็นการละเมิดอธิปไตยของชาติและเป็นการท้าทายที่ชัดเจน เหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำเสนอในข่าวเช้าหัวเขียวซึ่งกลายเป็นกระแสร้อนแรงที่ถูกพูดถึงในสังคมไทยอย่างรวดเร็ว และไม่เพียงแต่สื่อไทยเท่านั้น สื่อต่างประเทศเองก็เริ่มให้ความสนใจเพราะปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนทางภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้มีน้ำหนักมากขึ้นคือการที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งแรก หากแต่เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องและมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในมิติของเขตแดนไม่เคยสงบสุขจริงๆ แม้ว่าจะมีการเจรจาและทำข้อตกลงในระดับทวิภาคี แต่ความไม่ไว้วางใจยังคงอยู่ และเมื่อใดที่เกิดเหตุการณ์ทหารล้ำเส้นก็จะกระตุ้นความรู้สึกชาตินิยมของทั้งสองประเทศทันที ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเล่าว่าพวกเขาเห็นทหารกัมพูชาเคลื่อนไหวใกล้แนวลวดหนามอยู่หลายครั้ง และในบางจังหวะก็เหมือนกำลังหาทางเข้ามา แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่เกิดการยิงปะทะ แต่ความตึงเครียดในพื้นที่กลับเพิ่มสูงขึ้น เพราะประชาชนรู้ดีว่าความเงียบอาจนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงได้ในอนาคต หลายครอบครัวถึงกับพูดว่าต้องเตรียมแผนหนีหากเกิดการสู้รบขึ้นจริง เมื่อข่าวถูกเผยแพร่ออกไปกระแสในสังคมไทยก็แอตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งแสดงความโกรธและไม่พอใจ เรียกร้องให้กองทัพไทยตอบโต้ด้วยความเด็ดขาด บางเสียงถึงกับบอกว่าต้องใช้มาตรการทางทหารเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามชี้ให้เห็นว่าการใช้ความรุนแรงไม่ใช่คำตอบ และการเจรจาคือทางออกที่เหมาะสมที่สุด เพราะหากสถานการณ์บานปลายจะไม่เพียงส่งผลต่อความมั่นคง แต่ยังทำให้เศรษฐกิจและการค้าชายแดนเสียหายอย่างหนัก นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าพฤติกรรมของทหารกัมพูชาที่เข้ามาล้ำเส้นอาจมีเจตนาหลายอย่าง บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงคำสั่งของผู้บังคับบัญชาท้องถิ่นที่อยากสร้างอำนาจต่อรอง แต่บางคนก็เชื่อว่ามันคือการทดสอบปฏิกิริยาของไทย หากไทยไม่ตอบโต้หรือแสดงท่าทีอ่อนข้อเกินไป อาจถูกมองว่าเป็นการเปิดช่องให้เกิดการละเมิดซ้ำๆอย่างไรก็ตามฝ่ายไทยเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างความเข้มแข็งกับความระมัดระวัง เพราะการแสดงออกที่แข็งกร้าวเกินไปอาจนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่ กองทัพไทยได้ออกมาแถลงว่ามีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและได้วางกำลังเสริมในพื้นที่เพื่อป้องกันความเสี่ยง พร้อมยืนยันว่าจะใช้กลไกการเจรจาผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วม แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าพร้อมตอบโต้หากถูกยั่วยุ การแถลงดังกล่าวสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนบางส่วน แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ตั้งคำถามว่ากลไกการเจรจาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาแม้จะมีการเจรจาหลายครั้ง แต่ปัญหาการล้ำแดนก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ หากย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชา ความตึงเครียดชายแดนไม่ใช่เรื่องใหม่ โดยเฉพาะกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารที่กลายเป็นประเด็นระดับนานาชาติ ศาลโลกได้ตัดสินให้พื้นที่รอบปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ความขัดแย้งก็ยังดำเนินต่อมาเพราะเส้นเขตแดนโดยรอบยังไม่ชัดเจน เหตุการณ์ซุ่มเข้ามาตัดลวดหนามในครั้งนี้แม้จะไม่เกี่ยวข้องกับปราสาทพระวิหารโดยตรง แต่ก็สะท้อนถึงรอยร้าวทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ในสังคมออนไลน์กระแสโซเชียลยิ่งทำให้ประเด็นนี้ถูกพูดถึงกว้างขวาง หลายคนแชร์ภาพลวดหนามและข้อความเชิงเสียดสี บางโพสต์ใช้ถ้อยคำแรงเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีชาติ ขณะที่บางโพสต์กลับแสดงความห่วงใยต่อทหารและชาวบ้านชายแดนที่อาจกลายเป็นผู้รับเคราะห์หากเกิดเหตุการณ์บานปลาย กระแสเหล่านี้ทำให้เห็นว่าคนไทยมีความรู้สึกผูกพันกับเรื่องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติอย่างมาก ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงปัญหาสองประเทศ เพราะยังเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของภูมิภาคอาเซียน การมีข้อพิพาทระหว่างประเทศสมาชิกย่อมส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของภูมิภาคในการรักษาความมั่นคงร่วมกัน อีกทั้งยังเปิดช่องให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้ความซับซ้อนของสถานการณ์เพิ่มขึ้นไปอีก ความรู้สึกของประชาชนที่อาศัยอยู่ในแนวชายแดนคือสิ่งที่สะท้อนความจริงได้ดีที่สุด พวกเขาต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความไม่แน่นอน บางวันตื่นเช้ามาอาจพบว่ามีทหารต่างชาติยืนอยู่ไม่ไกลจากบ้าน บางครั้งเสียงระเบิดจากการซ้อมรบหรือการปะทะเล็กๆทำให้เด็กๆหวาดกลัวการที่พวกเขาต้องเผชิญกับความเสี่ยงแบบนี้ทำให้หลายครอบครัวหวังเพียงแค่ว่าเรื่องราวจะไม่บานปลายไปสู่สงคราม นักวิชาการบางท่านเสนอว่าควรสร้างกลไกความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมากกว่าการประชุมบนโต๊ะ เช่นการจัดตั้งกองกำลังลาดตระเวนร่วมไทยกัมพูชา การใช้เทคโนโลยีตรวจสอบพื้นที่ชายแดนที่ชัดเจน และการเปิดศูนย์ประสานงานกลางที่สามารถรายงานสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ หากมีระบบเหล่านี้การเข้าใจผิดหรือการจงใจละเมิดก็จะถูกตรวจสอบได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามปัญหาชายแดนไม่ได้มีแค่เรื่องทหาร แต่ยังรวมถึงการค้าชายแดนการลักลอบสินค้าและแรงงานผิดกฎหมายซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศซับซ้อนขึ้น การที่ทหารเข้ามาล้ำเส้นจึงไม่ใช่เพียงการท้าทายทางทหาร แต่ยังเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ประเทศไทยเองไม่อาจนิ่งนอนใจได้ เพราะความรู้สึกของประชาชนมีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล การที่ประชาชนได้ยินข่าวว่าทหารเขมรเข้ามาล้ำเส้นก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดแรงกดดันให้รัฐบาลต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจน หากรัฐบาลอ่อนข้อเกินไปก็เสี่ยงที่จะถูกวิจารณ์ว่าล้มเหลวในการปกป้องอธิปไตย แต่หากแข็งกร้าวเกินไปก็อาจกระทบต่อเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เหตุการณ์วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงกลายเป็นตัวอย่างที่สะท้อนความซับซ้อนของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา มันไม่ใช่เพียงแค่การที่ทหารเข้ามาตัดลวดหนาม แต่คือการท้าทายทางการเมือง การทหารและความรู้สึกของประชาชนทั้งสองประเทศ ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆ สามารถขยายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอ และทุกการตัดสินใจของรัฐบาลก็อาจส่งผลต่ออนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในท้ายที่สุดสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นมากที่สุดคือสันติภาพและความมั่นคง พวกเขาไม่ได้ต้องการให้ลูกหลานต้องเติบโตท่ามกลางเสียงปืนหรือความหวาดกลัว การที่ไทยและกัมพูชาจะหาทางออกจากปัญหานี้ได้ ต้องอาศัยทั้งความจริงใจการยอมรับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ และการมองไปข้างหน้าในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องอยู่ร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากยังคงเดินตามวงจรเดิมๆที่ทหารเข้ามาล้ำเส้นแล้วต่างฝ่ายต่างตอบโต้ ความขัดแย้งก็จะไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้าวันหนึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถหาทางสร้างความไว้วางใจได้จริง ภาพลวดหนามที่กั้นกลางอาจถูกแทนที่ด้วยสะพานแห่งมิตรภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่คน